เมื่อวานนะครับแวะไปเกมทีมชาตินะครับ วันนี้เลยกลับมา EP 2 คำถามที่ต้องตอบในแต่ละทีมนะครับ
ใต้แป้น STORY
เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ Miami Heat Miami Heat เนี่ยต้องมาดูว่าอนาคตของจิมมี่บัตเลอร์จะเป็นยังไง ตอนนี้จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเหลือสัญญา 1 ปี เขามองว่าข่าวลือว่าจิมมี่บัตเลอร์จะไม่อยู่ต่อมันดูแรงมากๆ และก็ถ้าจิมมี่บัตเลอร์ไม่อยู่จริง อนาคตทิศทางของ Miami Heat จะไปทางไหน อันนี้ยังดูไม่ออกเลยนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks ในความเคลื่อนไหวในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยโอเค ได้ลิลลาร์ดมา ได้โค้ชใหม่ที่ยอดเยี่ยมแบบด็อกริเวอร์มา และในช่วงปิดฤดูกาลนี้พวกเขาเสียมาริกบิสลีย์ไป เขาเลยมองว่าตอนนี้ Milwaukee Bucks เนี่ยแทบจะไม่ขยับทีมอะไรเลย และก็ 2 ปีที่ผ่านมาทีมมีอาการบาดเจ็บ ตกรอบแรก 2 ปี ยานิสดูศักยภาพจะลดระดับลงจากปีที่ได้แชมป์เขาเลยมองว่าตอนนี้ Milwaukee Bucks เนี่ยมีแต่สารวันเตี้ยลง ไม่เหมือนทีมที่ลุ้นแชมป์ในฝั่งตะวันออกนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Minnesota Timberwolves Timberwolves เนี่ยเขามองว่าตอนนี้ คุณมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะใช้แอนท์แมนเป็นมือหนึ่งของทีม ซึ่งผลงานในเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ย anthonyedwards เล่นได้ยอดเยี่ยมมาก ทั้งการจบสกอร์ การตะลุยเข้าหาห่วง การยิง 3 คะแนน เขามี 27.8 คะแนนโดยเฉลี่ย และ 3.9.1% แต่ยังขาดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ การเล่นผิดพลาด การ turnover การหายไปจากเกม ตรงนี้ต้องมาดูกันว่าถ้าฝากอนาคตไว้ที่เอ็ดเวิร์ดเขาจะยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกหนึ่งระดับได้หรือไม่นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ New Orleans Pelicans New Orleans Pelicans เนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะเทรดแบรนดอนอินแกรมหนาหูมากๆ ทีมแรกที่พัวพันกันเนี่ยนั่นคือ Sacramento King ก่อนที่ King จะไปได้เดมาเดโรซานเขามองว่าในตลาดเนี้ยเดชอนเต้เมอร์เล่ก้าวเข้ามา New Orleans Pelicans เนี่ย อินแกรมน่าจะถูกเทรดสูงมาก แต่จะเทรดไปไหนอย่างไร มีแต่ข่าวว่าอยากเทรดออก แต่ยังไม่มีขารับว่าใครจะรับอินแกรมไปร่วมทัพนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกเนี่ยในตลาดนี้เสริมมิคาบิเจตมานี่ถือว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ถ้ามาดูสตาร์เบอร์หนึ่งของลีก เขาเกิดคำถามว่าบันสันจะรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยจาเรนบันสันมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาก เขามี 28.7 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.6 rebound 6.7 assist ถูกโหวตเป็น MVP ในระดับที่ 5 นะครับ ซึ่งเขามองว่าด้วยความตัวเล็กของบันสันเนี่ยหลายต่อหลายครั้งผู้เล่นที่วูบวาบขึ้นมา มันจะมีปีดีแค่ปีเดียว หลังจากนั้นจะตกไป เขาเลยมองว่าฤดูกาลนี้บันสันจะรักษาฟอร์มเก่ง รักษามาตรฐาน MVP แบบปีก่อนได้หรือไม่ ถ้าทำได้นิวยอร์กนิกจะเป็นม้ามืดในฝั่งตะวันออกนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ OKC โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ในปิดตลาดที่ผ่านมาได้คารูโซได้เฮอร์เทนสไตน์เป็นการเติมทีมที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เขามีเชกิลเจสเลซันเดอร์ผู้เล่นระดับ MVP เขาคั่ว MVP ทั้งฤดูกาลเชเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างชัดเจนละ แต่ตอนนี้เขาอยากถามว่าใครคือมือสองของทีม จาเลนวิลเลียมไหม ดีพอหรือเปล่าในเพย์ออฟก็มีเกมที่ยอดเยี่ยม เชตโฮมเกนไหมก้าวมาเป็นปืน2ได้หรือเปล่า หรือจะเป็นตัวเก่าแบบคารูโซ เขามองว่าตอนนี้การหามือหนึ่งเนี่ยมันชัดแล้วว่าเป็นเช แต่มือ2ของ OKC เป็นใครต้องระบุให้ดีนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic ในปิดตลาดที่ผ่านมาเขาได้ KCP ไปเสริมทัพ เขามองว่าเขาเกิดคำถามว่า Orlando Magic เนี่ยจะทำแต้มได้ดีกว่าปีที่แล้วหรือไม่ ในตอนนี้ถ้าเราดูทีมแบบจริงๆนะ Orlando Magic เนี่ยไม่มี point guard ตัวสร้างเกมปั้นเกม run เกม นี่คือปัญหาใหญ่ ไปเติม KCP มาป้องกันได้ยิง 3 แต้มได้ไม่ผิด แต่ว่าเปาโลบานเคโรเป็นผู้เล่นที่แบบประสิทธิภาพในการทำแต้มต่ำมากใน NBA แล้วก็ฟานวากเนอร์มีของทุกอย่าง แต่ไม่มีใครเปิดพื้นที่ว่างให้ เขายิง 3 แต้มเปอร์เซ็นต์ไม่สวยเลย เขาเลยมองว่าเมจิกเนี่ยที่เติมตัวแบบเนี้ย ฤดูกาลหน้าจะทำแต้มได้ดีกว่าเดิมหรือไม่ อันนี้คือคำถามนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟิลาเดลเฟีย 76er ฟิลาเดลเฟีย 76er เนี่ยเกิดคำถามเดียวเลย นั่นคือเอมบีดจะเลิกเจ็บกี่โมง ตั้งแต่draft เอมบีดมาในปี 2014 เนี่ยเป็น 10 ปีแล้วนะคุณ เดี๋ยวเพย์ออฟก็เจ็บ เดี๋ยวท้ายๆฤดูกาลก็เจ็บ เป็นอย่างนี้ตลอดฟิลาเดลเฟีย 76er เป็นทีมที่มีลุ้นมาตลอด 10 ปี แต่ พอเข้าช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยเอมบีดก็จะมีอาการบาดเจ็บ ในปีนี้เติมแบบจัดหนักเลยเอาพอจอร์จมาต่อแม็กซี่ มาดูกันว่าเอมบีดจะเจ็บอีกไหม ถ้าเจ็บอีกก็ตัวใครตัวมันนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟีนิกซ์ซัน ฟีนิกซ์ซันเนี่ยเขาเกิดคำถามว่า Big Three ของพวกเขา Booker แบรดลีย์บิล เควิน durant ยังเหมาะจะเล่นด้วยกันอีกหรือไม่ ในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมาเห็นแล้วว่ามันมีแต่ตัวทำมันไม่มีตัวปั้น ไม่มีตัวเชื่อม เขามองว่ามันไม่ work จริงๆนะ Big Three เซตเนี้ยมันควรจะ trade ใครสักคนหนึ่งออกไป เพื่อไปเติมคนที่เล่นเกมรับมาช่วยทีม ไปเติมคนที่เล่นเกมรุกมาช่วยทีม แล้วเดี๋ยว salary cap เนี่ยจะทะลุเพดานเลย เขามองว่าฟีนิกซ์ซันถ้าไม่รีบแก้ หรือมองว่า 3 คนนี้อยู่ด้วยกันได้ แต่ถามว่าจริงๆเนี่ย3คนนี้มันลงตัวกันจริงๆหรอ นี่คือคำถามนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers ได้ปล่อยลิลาดออกไป ล้างทีมใหม่ เข้าสู่กระบวนการสร้างทีมใหม่ ซึ่ง ในปีที่แล้วเนี่ยเขาไป draft เอาสกูตเฮนเดอร์สันมาสกูตเฮนเดอร์สันในแบบว่าก่อน draft นะข้อมูลจากแมวมองเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมมี potential ครึ่งฤดูกาลแรกเล่นหมาไม่แดกเลยนะครับสำหรับสกูตเฮนเดอร์สันหลังจากนั้นเนี่ยแม้ว่าหลายคนจะตัดสินแล้วนะว่าสกูตเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบแป๊กไปแล้วอ่ะแต่ว่าในข้อมูลเชิงลึกเนี่ยในช่วงเดือนมีนาเมษายนเนี่ยเขาเล่นได้ดีขึ้นเขามี 19.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.1 แอสซิสต์มี 3 แต้มมี steal เปอร์เซ็นต์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเขาเลยมองว่าบางทีเนี่ย rookie บางคนเนี่ย เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เล่นได้เลยหรอกมันต้องใช้เวลาปรับตัวแต่อีสกูตเนี่ยมันปรับตัวนานไปนิดนึงแล้วเดือน 3 เดือน 4 เนี่ยมันเพิ่งจะเล่นได้เขาเลยเกิดคำถามว่าถ้ามันเล่นอยู่ในฟอร์มเดือน 3 เดือน 4 เนี่ยคุณจะฝากอนาคตไว้ที่สกูตไหมหรือจะไปหาดาราคนอื่นนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Sacramento King Sacramento King เนี่ยในปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผู้เล่นที่แบบโดนพัวพันกับข่าวเทรดมากที่สุดเนี่ยนั่นคือคีแกนเมอร์เล่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคิงก็จะไม่ปล่อยคีแกนเมอร์เล่ออกไปคีแกนเมอร์เล่เนี่ยมีผลงานอยู่ที่ 15.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 1.7 แอสซิสต์ 5.5 rebound เขามองว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่คีแกนเมอร์เล่ก้าวกระโดดและมีประสบการณ์ 3 ปีในลีกละเขามองว่าเดมาเดโรซานดิอารอนฟ็อกซาโบนิตเนี่ยจะดึงตัวประกบให้แล้วคีแกนเมอร์เล่เนี่ยจะเล่นสบายขึ้นมาดูกันว่าปีนี้คีแกนจะปังหรือไม่นะครับทีมต่อมานะครับนั่นคือซานแอนโตนิโอสเปอร์เนี่ยเขาถามว่าเวมบันยาม่าเนี่ยจะก้าวไปอีกระดับได้ไหมในตอนนี้เวมบันยาม่าเนี่ยมี 21.4 คะแนน 10.6 rebound 3.9 แอสซิสต์ 3.6 บล็อก เป็นฟอร์มที่ดีมากในฐานะ rookie เขาเป็น rookie ที่โดดเด่นเขาเป็นหนึ่งใน 20-30 คนของ NBA เป็นหน้าเป็นตาของ NBA ละแต่หลังจากนี้เขาจะถามว่าเวมบันยาม่าจะพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยเป็น top 10 ในลีกได้หรือเปล่าเป็น top 10 เป็นสุดยอดผู้เล่นได้หรือเปล่าตรงนี้มาดูกันว่าสเปอร์จะพัฒนาเจ้าตัวต่อไปยังไงนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์โตรอนโตแรปเตอร์ล้างบางไปแล้วเซียแคมไปแล้วแวนวีดไปแล้วเกิดเป็นปฐมบทใหม่ของโตรอนโตแรปเตอร์ตอนนี้โตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยนำทัพโดยสกอตตี้บาร์นเห็นไหมว่าเขาจะมี RJ บาร์เรตมีควิกลี่เข้ามาเขามองว่าตอนนี้ แรปเตอร์เนี่ยมีแบบโอ้โหมีเงินมีสิทธิ์ draft มีอะไรมีเต็มไปหมดเลย แต่ว่าจะหาผู้เล่นให้เหมาะสมกับสกอตตี้บาร์นยังไงมันเหมือนว่าตอนนี้ตั้งทีมจากสกอตตี้บาร์นและการเติมตัวประกอบให้ลงตัวเนี่ยจะเติมยังไงจะดึงใครให้ทีมลงตัวตรงนี้ต้องมาดูกันนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ utahjazz Utah Jazz เนี่ยเนื้อหอมมากในตลาดเนี้ยลาวลี่มาร์คาเนนโกลเด้นก็อยากได้คิงก็อยากได้สเปอร์ก็อยากได้แต่มันก็ชักเข้าชักออกไม่มีการเทรดกันสักที ตอนนี้นี่คือดีลใหญ่ในตลาดนี้นะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดนี้เขาเกิดคำถามว่า utahjazz เนี่ยไม่ได้แบบมีอนาคตอะไรแล้วดูทรงยังไงก็ล้างทีมแต่จะล้างลาวรี่แม็กคาเน่นไปไหนจะล้างกับใครตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับในทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ washingtonwizard เนี่ยโอ้โหเป็นทีมน่าสงสารนะตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตุ๊ปัดตุ๊เป๋เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายยุคหลังๆเนี่ยหนักร้ายมากกว่าดี ตอนนี้เขาได้ draft ต้นๆมาเขา draft อเล็กซามาเขาถามว่าอเล็กซาเนี่ยจะพาวิซาร์ดไปได้ไกลไหมซามีคุณสมบัติทุกอย่างสูง7 ฟุต wingspan ยาวเล่นเป็น forward เป็นเหมาะกับบาสสมัยใหม่เลย เขามองว่าตอนนี้ต้องมาดูกันว่าซาเนี่ยจะเป็น star ได้หรือเปล่าแล้วจะแบกวิซาร์ดไปได้ไกลขนาดไหนเรามาลุ้นกันนะครับ